สำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอรถยนต์นำเข้าจากค่าย Honda Honda Fit จี พี วัน Hybrid สองพันสิบ Smart Selection รถยนต์นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆ Honda Fit เป็นชื่อเรียกในประเทศญี่ปุ่น ในขณะที่ประเทศไทยและอีกหลายๆประเทศจะเรียก Honda Jazz โดยคันนี้จะเป็นโฉมตัวถัง จี พี วัน Hybrid ปี สองพันสิบ Minor Change รุ่นย่อยจะเป็นรุ่น Smart Selection ที่มีอุปกรณ์แปลกๆ และมีประโยชน์ มีอุปกรณ์ที่แตกต่างจากบ้านเราหลายรายการ ภายนอกสีเงิน Alabaster Silver Metallic รหัส เอ็น เอช เจ็ดร้อย เอ็ม ไฟหน้าสีอมฟ้าแบบ Clear Blue เฉพาะรุ่น hybrid กระจกครึ่งคันด้านหน้าเป็นแบบเขียวใสกรองแสง ยู วี ส่วนครึ่งหลังเป็นเนื้อกระจกสีดำ Privacy Glass คิ้วกันศาสตร์ Weather Guard ของ Honda Accessory ไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านหลังเป็นแบบ แอล อี ดี สิบสอง จุด ซึ่งแตกต่างจากบ้านเราที่เป็นแบบ แอล อี ดี หก จุด เสากะระยะที่กันชนด้านหน้ามีไฟด้านบนของ Honda Access สามารถกดขึ้นลงได้จากภายในรถ ไฟหน้าปรับระดับสูงต่ำและเปิดปิดอัตโนมัติ กระจังหน้าคาดเอวที่ฝาท้ายด้านหลังและไฟท้าย Clear Blue กระจกมองข้างแบบมีไฟเลี้ยวในตัวปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า ภายใน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ มาพร้อมกับจอแสดงผลสีน้ำเงิน ฟรอนต์วิทยุใช้ของกาเตอร์ รุ่น วี เอ็กซ์ เอ็ม หนึ่งหนึ่งแปด วี เอส เกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด เกรด Logic Control กระจกหน้าสีเขียวจากญี่ปุ่นแบบ Half Shade มีแถบกรองแสงสีฟ้าด้านบน ที่บังแดดคู่หน้าแบบแข็ง พร้อมกระจกแต่งหน้าขนาดใหญ่ทั้งสองด้าน ไฟส่องแผนที่ด้านหน้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเครื่องเสียงมาพร้อมกับระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control มาตรวัดมีระบบ Eco Assist and Coaching และ Multi Information Display การปรับไฟหน้า ออโต้ ปัดน้ำฝนด้านหน้าสามารถปรับหน่วงเวลาได้ เท้าแขนคอนโซลกลางพร้อมกล่องเก็บของ ซึ่งในสเปครถไทยไม่มี ระบบกุญแจ Honda Smart Key เพียงแค่พกกุญแจไว้กับตัว ก็สามารถล็อกและปลดล็อกพร้อมทั้งบิดสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลย โดยมีปุ่มล็อกที่ประตูคู่หน้าและฝาท้าย เพียงแค่พกกุญแจไว้กับตัว เอามือสอดใต้มือเปิดประตูคู่หน้าหรือฝาท้าย รถจะปลดล็อกให้เองอัตโนมัติ ภายในเบาะผ้า ฝั่งคนขับสามารถปรับสูงต่ำได้ ปุ่ม Econ และปุ่มควบคุมเสาโพล ช่องแอร์โครเมียม กรอบวิทยุ วี กลางพวงมาลัย สวิตช์กระจกไฟฟ้าคู่หน้า ตกแต่งด้วยสีแชมเปญโกลด์ มือเปิดประตูสีไทเทเนียม ที่วางแก้วน้ำ สิบ ตำแหน่งรอบคัน บานประตูคู่หน้าเปิดได้กว้างกว่า เบาะหลังปรับเอนได้สองระดับ แยกพับได้ในอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ พร้อมการพับเบาะแบบ Ultra Seat สี่ แบบ ทั้งแบบ Tall Mode ขยายพื้นที่เก็บของในแนวสูง Utility Mode พับเบาะด้านหลังทั้งสองด้าน เพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลัง Long Mode พับเบาะด้านหน้าและด้านหลัง เพิ่มพื้นที่เก็บของในแนวยาว และ Refresh Mode พับเบาะด้านหน้าเชื่อมต่อเบาะหลัง สร้างพื้นที่ผ่อนคลาย สะดวกสบายสูงสุด ซึ่งเบาะหลังตัวนี้สามารถพับลงมาได้ราบสนิทไปกับที่เก็บสัมภาระด้านหลัง เหมาะสำหรับขนของได้เป็นอย่างยิ่ง ช่องเก็บของขนาดเล็กใต้เบาะหลังซ้าย ฝาท้ายมีช่องเก็บของเล็กๆด้านล่าง ซึ่งเป็นลูกเล่นเฉพาะตัว hybrid ชุดแม่แรงเครื่องมือต่างๆ พร้อมปั๊มเติมลม น้ำยาปะยาง เก็บไว้ตรงแผงแบกไลท์ด้านหลังไฟท้าย เครื่องยนต์เป็นแบบเบนซินสี่สูบ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี รหัส แอล ดี เอ พร้อมระบบวาล์วแปรผัน ไอ วี เทค ให้แรงม้าสูงสุด แปดสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันแปดร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ตัวเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ดี ซี รุ่น เอ็ม เอฟ หก ขนาด หนึ่งร้อย โวลต์ ให้กำลังสูงสุด สิบสี่ แรงม้าที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เจ็ดสิบแปด นิวตันเมตรที่ หนึ่งพัน รอบต่อนาที ส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ลงล้อคู่หน้าช่วงล่าง ล้อกระทะเหล็กขนาด สิบห้า นิ้ว พร้อมฝาครอบพลาสติก พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ อี พี เอส รัศมีวงเลี้ยวแคบสุดเพียง สี่จุดเก้า เมตร ระบบเบรก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี พร้อมระบบเพิ่มแรงเบรกฉุกเฉิน Brake Assist ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดของ Honda Fit จี พี วัน Hybrid สองพันสิบ Smart Selection สำหรับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ